สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกมใหม่จาก Roblox นะฮะเป็นเกม Anime Champion Simulator นั่นเองนะครับซึ่งเปิดมาได้ประมาณ สอง วันถึง สาม วันแล้วนะครับผมซึ่งก็เนาะมีน้องๆหลายคนที่มาเล่นตามพี่นะฮะและยังไม่รู้ระบบเกมต่างๆว่าเกมนี้นั้นมันเล่นยังไงนะครับมันทำให้ตัวละครเก่งได้ยังไงซึ่งวันนี้เนี่ยพี่จะมี ห้า วิธีนะครับผมที่จะมาทำให้ตัวละครของน้องๆนั้นเก่งขึ้นนะฮะเพื่อที่จะทำให้ตัวเรานั้นสามารถลุยด่านได้ไกลขึ้นสามารถฟาร์มได้ง่ายขึ้นจะมีวิธีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยละกัน ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมแบบสุดคุ้มเติมถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องที่นี่เลย The Hunt Shop มีให้เลือกเติมเกมมือถือได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็น Guardian Tales เกมที่เรารัก อาร์ โอ วี Free Fire Genshin Impact Honkai Star Rail Identity Fight หรือเกมใหม่อย่าง Maple Story R Evolution ก็มีนะเติมเงินง่ายๆไม่ยุ่งยากเพียงแค่แอด Line at @thehuntshop และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใน Line เลยนะครับยังไงก็ฝากทุกคนกันไว้ด้วยกับร้านเติมเกม The Hunt Shop เติมกันเยอะๆนะครับเขาจะได้จ้างผมต่อนะ วิธีแรกนั้นแน่นอนเลยนะครับผมก็จะเป็นวิธีง่ายๆ basic basic พื้นฐานที่ทุกคนนั้นจะต้องได้เรียนรู้จากเกมเกมนี้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเกมอยู่แล้วนะฮะนั่นก็คือการเปิดกาชานั่นเองนะครับผมเพื่อหาพรรคพวกเข้ามาภายในทีมนะฮะซึ่งกาชาตรงนี้เนี่ยจะมี monster หรือตัวละครที่อยู่ภายในกาชานั้นนะฮะผมตั้งแต่ระดับธรรมดาระดับสีฟ้าสีม่วงสีทองแล้วไปถึงสีรุ้งเลยนะครับผมแต่ละด้านจะมีกาชาที่มีตัวละครนั้นแตกต่างกันไปนะครับและนอกจากนี้เองนะครับผมยิ่งมีระดับด่านที่สูงขึ้นเท่าไหร่ตัวละครที่เราเปิดได้กาชานั้นก็จะมีเลเวลสูงขึ้นมาอีกด้วยนะครับผมและนอกจากนี้เองเนี่ยภายในเกมนี้เนี่ยมันยังมีตัวละครลับอย่างตัวละครที่เรียกว่า Cosmic อยู่ด้วยนะครับซึ่งจะมีโอกาสที่เรานั้นจะสุ่มกาชาไปเรื่อยๆและได้ไอเทมที่เป็นแคปซูล Cosmic แคปซูลนะฮะจะนำไปสุ่มในตู้ Cosmic หรือฟังก์ชัน Cosmic ที่จะเปิดใน patch ของ Demon Slayer ใน patch ปัจจุบันนั่นเองนะครับผมเพื่อลุ้นว่าเราจะได้ตัว Cosmic ตัวของแผนที่ไหนมาในครอบครองนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยหายากนะฮะหายากหน่อยเนาะในช่วงแรกก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นตัวละครตัวสีทองหรือตัวสีรุ้งในการฟาร์มไปก่อนละกันนะครับผมจะทำให้น้องๆนั้นเล่นง่ายและผ่านด่านได้ง่ายนั่นเอง ต่อมาวิธีที่สองนะครับผมก็ยังอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับวิธีที่หนึ่งนะฮะแต่จะเป็นวิธีที่การทำให้ตัวละครนั้นเก่งกันอีกแบบหนึ่งนะครับผมซึ่งก็คือการอัพเลเวลตัวละครนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเราได้ตัวละครมาแล้วเนี่ยเมื่อเราเปิดดูข้อมูลของตัวละครนั้น จะเห็นได้ว่าจะมีในเรื่องของเลเวลตัวละครอยู่ด้วยนะฮะซึ่งการอัพเลเวลตัวละครจะทำให้พลังโจมตีของตัวละครเรานั้นสูงขึ้นนะฮะ ภายในเกมณปัจจุบันเนี่ยสามารถอัพเลเวลได้อยู่ที่เลเวลแปดสิบนะครับผมซึ่งตัวละครที่มีเลเวลแปดสิบเนี่ยพลังโจมตีจะอยู่ที่ประมาณนะฮะ สี่แสนกว่าๆนะครับผมก็อยู่ที่ในเรื่องของไอเทมที่ใส่ ตัวละครและการอัพดาวที่จะพูดถึงหลังจากนี้อีกด้วยนะครับ โดยวิธีการอัพเลเวลตัวละครนั้นก็ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับ ก็คือการให้ตัวละครเหล่านี้เนี่ยทำการกินตัวละครใหม่ๆ ที่เราเปิดกาชามาได้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นถ้าหากว่าผมต้องการที่จะอัพเจ้าตัวของ Epic Fury ตัวนี้นะครับ ผมให้เรากดที่ตัวละครนะครับ กดเลือกที่ Field นะครับผมแล้วก็เลื่อนมาเลือกตัวละครที่เราไม่ได้ใช้งานที่เราเปิดกาชามาแล้วนะครับ ผมก็ให้ทำการกินเข้าไปนะฮะ ตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบในการเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครตัวนั้นนั่นเองนะครับ และเมื่อกินขึ้นไปเสร็จแล้วเนี่ยจะทำให้ได้รับเลเวลเพิ่มขึ้นมานะครับ จากเลเวลหนึ่งกลายเป็นเลเวลสามสิบแปดแล้วนะฮะ และเมื่อมีเลเวลสามสิบแปดจะเห็นได้ว่าจากที่ damage ตั้งต้นเนี่ยอยู่ที่แค่ สี่สิบห้า หน่วยนะครับ ตอนนี้พลังโจมตีมาถึง สองพันหกร้อย แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครนะฮะ แต่มันจะมีวิธีการกินตัวละครที่ง่ายกว่านั้นนะฮะ เพียงแค่น้องๆนั้นถ้าหากว่าอยากจะอัพเลเวลตัวละครตัวไหนในขณะที่เปิดกาชานะครับ เพื่อที่จะไม่ลำบากชีวิตมากเกินไปเนาะ ให้เลือกไปที่ไขควงด้านขวาบนที่เขียนว่า config นะฮะ เราก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งไอตัวแรกเนี่ยที่เขียนว่า auto fill นะครับผมก็คือเลือกตัวละครที่เราต้องการจะอัพเลเวลใส่ไปในช่องตัวละครนั้นๆนะครับผม อ่ะอยากจะอัพลิงให้มีเลเวลสูงขึ้นเราก็ใส่ลิงตรงนี้เข้าไปนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นระดับของตัว monster ที่เราไม่ได้ใช้งานหรือไม่ได้เลือกใช้งานนะครับ ให้ติ๊กให้มันขึ้นเป็นสีเหลืองนะฮะแบบนี้นะครับผมการติ๊กให้มันเป็นสีเหลืองเนี่ยแปลว่าตัวละครระดับนั้นน่ะเราจะให้มันทำการอัพเลเวลให้กับตัวละครที่เราเลือกนั่นเองนะครับ โดยตามปกติแล้วเนี่ยในช่วงแรกๆนั้นน้องๆอาจจะต้องมีการใช้งานตัวระดับ Legendary ไว้ด้วยนะครับ ก็อาจจะให้เก็บเผื่อไว้ก่อน เพราะว่าตัว Mythic ในช่วงการเริ่มเล่นตอนแรกนะมันเปิดยากนะครับผมแล้วเมื่อถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ยก็ให้กินทั้งหมดเลยนะครับและเหลือตัวของ Mythical ล็อกเอาไว้แค่นั้นก็พอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าเราเปิดตัวกาชาแบบ auto แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า อี เอ็กซ์ พี ของ monster เนี่ยจะขึ้นนะฮะ สี่สิบสาม เลเวลสี่สิบสี่ และมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะจาก สี่พันห้าร้อย กลายเป็น ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วนะฮะขึ้นเป็นเลเวลสี่สิบหก ก็ขึ้นเป็น หกพัน กว่านะครับนี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่จะทำให้ตัวละครเรานั้นเก่งขึ้นอย่างก้าวกระโดดนั่นเอง แถมไว้ให้นะครับผมยิ่งมีระดับดานที่สูงขึ้นเท่าไหร่ monster ที่เปิดได้จากตัวของกาชานั้นจะมีเลเวลที่สูงขึ้น ตัวละครที่มีเลเวลที่สูงขึ้นนั้น การกินตัวละครให้กับตัวที่เราต้องการนั้นจะได้ อี เอ็กซ์ พี ที่สูงขึ้นเช่นกันนะครับ ต่อมาวิธีที่สามนะครับผมวิธีนี้เนี่ยจะเป็นระบบที่อยู่ใกล้กันกับวิธีที่สี่นะครับผมซึ่งจะอยู่ในหมวดของ reroll นั่นเองนะครับซึ่ง reroll เนี่ยจะอยู่ภายในเมืองเมืองแรกที่เราเกิดมาเลยนะครับเดินมาตรงด้านซ้ายจะมีสมุดสมุดเรียงเอาไว้นะครับขึ้นไปบนทางเดินตรงนี้เนาะจะมีจุดที่อยู่ตรงด้านซ้ายนะครับที่เขียนว่า Talent อยู่นะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ในส่วนของ Talent เนี่ยมันจะเป็นการ reset ค่า status ตัวละครของเรานะฮะให้เราเลือกตัวละครที่เราต้องการที่จะ reset status ของเราเนี่ยเข้าไปในช่องละกันนะครับสมมุติว่าผมอยากจะรีตัวละครตัวนี้นะฮะให้มี status ที่ค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ ตัวละครเหล่านี้เนี่ยจะมีค่า status ที่ตายตัวเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวไหน ซึ่งจะมีตั้งแต่ช่องแรกเป็นพลังโจมตีนะฮะ ช่องที่สองเป็นความเร็วในการโจมตี ช่องที่สามเป็น damage critical นะฮะ ที่แรงขึ้นยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะยิ่งแรงขึ้นนะฮะ ช่องที่สี่ ability damage ก็คือตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเวลาเราตีธรรมดาไปแล้วจะมีเกจสีเหลือง เก็บค่าความโกรธ ค่าความโกรธเต็มปุ๊บตัวละครจะใช้ skill ท่าไม้ตายนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ท่าไม้ตายแรงขึ้นนั่นเองเนาะ ระดับของตัวละครเหล่านี้เนี่ยเราจะสังเกตตรงช่องที่สองนะครับที่มีตัวเลขกำกับอยู่นะฮะ ซึ่งการ reset ตรงนี้เนี่ยจะมีตั้งแต่ระดับที่เป็น หนึ่ง ไปจนถึง หนึ่งร้อย ที่เป็นระดับสูงสุดนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะและช่องที่สองตรงนี้นะครับผมที่บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่เราจะบวกเพิ่มนะฮะอย่างเช่นถ้าบวกไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แปลว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยจะมีพลังโจมตีพื้นฐานบวกเพิ่มขึ้นอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวละครตัวนั้นตีแรงขึ้นตีเร็วขึ้นนะฮะตีติดคริแรงขึ้นนั่นเอง และสุดท้ายมันจะเป็นตัวบ่งบอกในเรื่องของเกรดของตัวละครตัวนั้นนั่นเองนะครับ ยิ่งช่องแรกมีระดับที่สูงเท่าไหร่ ก็จะแปลตัวเป็นตัวที่สองนะครับที่มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้น และจะทำให้เกรดของตัวละครนั้นจะออกมา และสุดท้ายนะครับจะเป็นเกรดของการรวมค่า status ทั้งสี่ ว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยมีค่า status พื้นฐานอยู่ในระดับไหนนั่นเองนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ระดับต่ำสุดไปจนถึงระดับ สาม เอส เลยละกันนะครับผม เดี๋ยวจะให้ยกตัวอย่างตัวละครบางตัวละกันนะครับ ที่ได้ทำไปแล้วประมาณหนึ่งเนาะอ่ะอ่ะตัวไหนดีนะฮะจะไม่ได้เหมือนกันนะฮะตัวนี้ละกันเนาะ ค่า status ก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมถ้าเป็นระดับ เก้าสิบเก้า เนี่ยก็จะเป็น เอส เอส แล้วนะครับ แต่ว่าระดับ เอส เอส ไปจนถึง เอส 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 สาม ตัวเนี่ยจะต่างกันเพียงแค่ เก้าสิบเก้า ไปจนถึง หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่าน้องๆแค่หาค่า status ที่มีตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปเนี่ยหรือ เก้าสิบ เนี่ยก็จะกลายเป็นระดับ S แล้วก็จะมีพลังโจมตีที่สูงละเปอร์เซ็นต์สูงละโจมตีแรงเร็วละ <coughs> แรงละเนาะอ่ะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมในการหา เดี๋ยวจะรีให้ดูสักตัวละกันนะครับผมเนื่องจากว่าในกระเป๋าเนี่ยก็มี item อยู่นิดหน่อยนะฮะ โดยวิธีการรีเนี่ยเราก็จะใช้เจ้าตัวเหรียญตัวนี้นะครับผมเหรียญในการใช้ในการ reroll เนาะ reroll หนึ่งครั้งนะฮะใช้ทั้งหมดหนึ่งเหรียญด้วยกันนะฮะถ้าเจอค่าที่เราถูกใจแล้วเนี่ยเราสามารถล็อก option ในช่องนั้นๆได้นะครับผมการล็อกหนึ่งช่องเนี่ยจะทำให้ใช้เหรียญ reroll เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะฮะ และล็อกได้ทั้งหมดสามช่องด้วยกันนะฮะยิ่งล็อกมากนะฮะล็อกสองช่องใช้สี่ล็อกสามช่องใช้แปดนะฮะจะมีทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ reroll ค่า status ตัวละครนั่นเองนะครับส่วน item เหรียญชิ้นนี้นะครับผมหรือว่าเหรียญในการใช้ตัวของ Talent Token ตรงนี้หาได้จากไหนนะครับจะหาได้จากด่านที่สองนะครับผมหรือด่าน Pirate Town นะครับด่านนี้นั่นเองเดี๋ยวก็ warp ไปดูกันเลยละกันนะฮะ ภายในด่าน Pirate Town นะฮะจริงๆแล้วด่านอื่นก็มีเหมือนกันแต่ว่าภายในด่านนี้เนี่ยมันหาง่ายกว่านะครับซึ่งเขานั้นจะให้เราหาตัวที่เป็นกระรอกนะฮะกระรอกตัวสีขาวๆนะฮะจะแอบอยู่นะฮะในบริเวณแผนที่แผนที่นี้นะครับผมหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะนี่ อ่ะจะเรียกว่าจิ้งจอกละกันนะฮะหรือตัวอะไรก็แล้วแต่นะที่น้องๆคิดว่ามันเป็นนะฮะพอกดตัวกระรอกตัวนี้ไปแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีเหรียญ drop เข้าตัวมาแล้วนะฮะ ตัวละครจิ้งจอกตัวนี้เนี่ยจะมีสองประเภทด้วยกันจะมีตัวที่เป็นประเภทสีขาวนะครับและมีตัวประเภทสีทองสีขาว drop ทั้งหมดสามเหรียญนะฮะสีทอง drop ทั้งหมดห้าเหรียญ ถ้าหากสีทองเริ่มออกมาแล้วนะครับตัวแรกเนี่ยตัวสีทองจะออกมาซ้อนกันทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับซึ่งตัวที่หนึ่งและตัวที่สองจะได้ห้าเหรียญนะครับ และตัวที่สามเนี่ยจะได้ถึงสิบห้าเหรียญนะครับผมถ้าหากว่ามีเพื่อนที่อยู่ภายใน map ด้วยเนี่ยก็สามารถแย่งชิงกันได้นะครับสำหรับตรงนี้เนาะก็พยายามหาในโซนที่มีคนน้อยๆหรือว่าเปิดห้อง วี ไอ พี หาเองละกันนะครับจะหาไม่ยากและตัวของกระรอกนั้นมักจะเกิดตายตัวนะครับในจุดที่ผมพอจะจำได้เนี่ยจะมีตรงด้านหลังตรงนี้นะฮะหนึ่งอันจะเกิดแค่สองโซนนะฮะโซนด้านล่างนี้นะครับแล้วก็โซนด้านขวานะครับผม ด้านในประตูนะฮะตอนแรกจะมีประตูอยู่ด้านในประตูจะไม่มีเนาะเดี๋ยวจะบอกจุดให้ละกันคร่าวๆเนาะ ตรงนี้นะฮะหนึ่งจุดหลังป้ายตรงนี้นะฮะหลังบ้านตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับผมหลังบ้านสีแดงนะฮะอีกหนึ่งจุดที่จะเกิดนะครับตรงด้านบนตรงนี้นะฮะจะมีสองจุดที่อยู่ใกล้เคียงกันก็คือตรงบริเวณโซนตรงนี้นะครับและตรงด้านหลังตรงนี้นะฮะและมีใกล้เคียงตรงนี้อีกอันหนึ่งก็คือตรงบริเวณหลังกล่องนะฮะตรงด้านขวาตรงนี้นั่นเองนะครับผม อ่ะแล้วก็มาตรงด้านนี้นะครับที่เราเจอตะกี้ตรงนี้อันหนึ่งนะครับผม ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะฮะและสุดท้ายจะอยู่ตรงบริเวณด้านขวาตรงนี้นะครับสามจุดด้วยกัน ตรงกล่องตรงนี้หนึ่งจุดนะฮะตรงกล่องด้านซ้ายนะครับอีกหนึ่งจุดแล้วก็หลังปืนใหญ่นะฮะอีกหนึ่งจุดปืนใหญ่จะมีแค่จุดเดียวนะฮะก็คือปืนใหญ่ตรงด้านขวาตรงนี้เนาะ อ่ะจะมีแค่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับทั้งหมดสามจุดสี่จุดอ่าหลายจุดเลย <laughs> อ่ะหลายจุดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ลองหากันดูแล้วกันนะครับ มันจะสุ่มเกิดทีละหนึ่งตัวนะครับถ้าตัวหนึ่งเรากดไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปเกิดจุดอื่นมันจะย้ายสลับสลับกันเพราะฉะนั้นอาจจะต้องวิ่งวนหาดูเยอะหน่อยนะครับสลับตรงนี้เนาะ ต่อมาวิธีที่สี่นะครับวิธีที่สี่ก็จะอยู่ใกล้กันเลยนะครับใกล้ๆกับรีโรนะฮะค่า status ตะกี้นะครับวิ่งตรงขึ้นไปตรงนี้นะครับจะอยู่ในส่วนของนิสัยนะครับหรือว่าของแควกนั่นเองนะครับผมการรีนิสัยตัวละครนะครับตรงนี้นั้นสามารถรีได้ไม่ยากนะครับซึ่งตัวละครตรงนี้เนี่ยจะมีนิสัยค่อนข้างที่จะเยอะเช่นกันนะครับผมจะมีตั้งแต่การเพิ่มพลังโจมตีนะฮะเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มโอกาสตีติด critical เพิ่มความเร็วในการตีอ่าพูดไปหรือยังนะฮะจำไม่ได้เพิ่มค่าโชคในการเปิดหาตัวละครได้ง่ายขึ้นเพิ่มอัตราการ drop ของเพิ่มขึ้นและจะมี skill สีทองที่เป็นพวก warp ได้และมี skill ที่มันเพิ่มซ้อนกันสองอันอย่างเช่นตีไวและตี cri หรือตีแรงและตีเร็วนะครับและสุดท้ายจะเป็นพวกระดับสีรุ้งที่มีผสมที่เป็นระดับอีกขั้นหนึ่งเช่นกันนะฮะ เราสามารถกดดูได้ใน Index ตรงนี้เลยนะครับผมและ buff ตัวที่ดีที่สุดที่จะเพิ่ม damage ให้มากที่สุดละกันนะ เป็น buff ที่ทำ damage ได้มากที่สุดเลยก็คือตัวของ Black Hole นะครับจะเพิ่มค่าสถานะทุกอย่างให้ครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่ว่าจะตีเร็ว ตีแรง ตี cri skill damage แรงขึ้น อะไรพวกนี้ก็คือจะเพิ่มให้ทั้งหมดเลย และเป็นตัวที่หายากที่สุดแล้วเช่นกันนะครับ ในเรื่องของการรีนิสัยนั้นก็รีได้ไม่ยากเช่นกันนะครับ โดยเราจะต้องนำตัวละครที่เราต้องการนะครับ ใส่เข้าไปภายในช่องนะฮะ สมมุติว่าผมต้องการที่จะรีตัวอ่ะรีตัวนี้ละกันนะฮะ จะมีสล็อตในการรีนิสัยเนี่ยทั้งหมด สอง ช่องด้วยกันนะครับ ช่องแรกเนี่ยเปิดให้ตามปกติเลยนะครับผมตั้งแต่เราเริ่มเกมมา และช่องที่ สอง นั้นเราจะต้องไปทำการจุติในระบบที่ ห้า ที่จะพูดถึงหลังจากนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเปิดให้นะฮะ โดยเหรียญที่ใช้ในการรีเซ็ตตัวละครนั้นก็จะเป็นเหรียญที่เราจะต้องไปลง raid ซึ่ง raid เนี่ยจะเปิดใน world ที่สี่นะครับผมจะต้องทำ quest เสร็จแล้วก็เปิด raid ใน world ที่สี่เนาะ ลง raid ได้นะครับ จะได้เหรียญพวกนี้มานะครับ และพอเราได้เหรียญพวกนี้มาแล้วเนี่ย ก็นำมารีเซ็ตตัวละครได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมน่าจะมีอันนี้อยู่เดี๋ยวจะรีให้ดูสักอันละกันนะครับผม เวลาเรา reroll ไปแล้วเนี่ยก็จะมีการหมุนสล็อตไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ พอถึงอันที่เราได้เนี่ยก็จะได้รับ status อันนั้นมานะครับผม แต่ถ้าหากว่าเราไม่พอใจเราก็สามารถรีซ้ำได้เช่นกันนะฮะ รีไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะถูกใจไปได้เลยนะครับผม แต่ก็ถ้าเป็น monster ที่มีระดับที่สูงหน่อยเนี่ย ก็จะต้องใช้ค่า reroll ที่ค่อนข้างสูงมากเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะต้องหาเหรียญมาเป็นจำนวนมากเพื่อจะรี stat ที่ให้เรานั้นนำไปใช้งานและถูกใจนะครับผม ส่วนวิธีการหาเหรียญอย่างที่บอกไปว่าในระบบของ raid เนี่ย เราจะพาไปดูในส่วนของ raid ด้วยเลยละกันนะฮะ raid จะอยู่ตรงบริเวณด้านซ้ายตรงนี้นะฮะ เข้าไปนะครับ และทำการสร้างห้องจะมีด่านให้เลือกนะครับ ซึ่งเราต้องการที่จะทำตัวละครที่เราเปิดได้จากด่านไหน เราจะต้องเลือกด่านด่านนั้นเพื่อลงไปหาเหรียญนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นดาวนาแม็กนะฮะ ด่าน onepiece My Hero ด่านนารูโตะไปจนถึงด่าน Demon Slayer นะครับ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยผมจะหาด่าน Demon Slayer อยู่ และภายใน raid จะมีสามระดับด้วยกัน ตั้งแต่ระดับง่ายนะครับ ระดับปานกลาง และระดับยากนะครับ ลงอันไหนไหวก็ฟาร์มอันนั้นนะฮะ แต่ถ้าหากว่ามีระดับที่มีตัวละครเราเก่งประมาณหนึ่งแล้วเนี่ย แนะนำว่าให้ลงระดับ hard ละกันนะครับ ให้พอแบบตีมอนตายตีมอนไหว ถึงบอสจะตีไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าภายในด่านแล้วเนี่ย monster ในระดับ hard ขึ้นไปนะฮะในระดับ hard เนี่ยพอเราตีแล้วจะมี drop เหรียญขึ้นมาทันทีนะครับ ในขณะที่ด่าน easy และ normal เนี่ยถ้ามี drop rate ไม่ถึงนะครับ ก็จะไม่ drop ให้เนาะ เพียงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ สมมุติว่าเอ้ยเราตีมอนยังไม่เร็วเท่าไหร่เลย เราตีแค่ ห้า ตัวแรกก็ใช้เวลาไป สองถึงสาม นาทีแล้วนะครับ ก็ตีแค่ ห้า ตัวแรกเนี่ยเพื่อเก็บเหรียญให้ได้จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็กดออกนะฮะ teleport กลับเมืองไปเลยนะครับผม แล้วก็กลับเข้าไปในดันใหม่นะฮะ แล้วก็ฟาร์มอย่างนี้วนไปเรื่อยๆเพื่อหาเหรียญมาทำการ reset เนาะทำให้ได้ตัวละครที่ดีขึ้นแล้วก็เก่งขึ้น และการเพิ่มนิสัยที่เพิ่มในเรื่องของการเพิ่ม drop นะฮะ จะมีอยู่ทั้งหมด สอง อันด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของทิปนะฮะ บวก drop เพิ่มขึ้นให้กับเรานะครับผม หรือว่าจะเป็นตัวของ collector ที่จะเพิ่ม drop ให้อีกนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยรวมๆกันก็เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็จะทำให้อัตราการ drop เหรียญที่เราได้จาก dungeon เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่แนะนำในการหาเหรียญนะครับผม ต่อมานะฮะจะเป็นระบบสุดท้ายนะครับใน patch ปัจจุบันที่จะเพิ่มความเก่งกาจให้กับตัวละครเรานะฮะจะเป็นระบบการอัพดาวหรือระบบจุตินั่นเองนะครับซึ่งระบบจุติเนี่ยเราจะต้องทำ quest ในแผนที่สุดท้ายของ Demon Slayer นะครับผมเพื่อเปิดระบบนี้นะครับในระบบจุติเนี่ยจะมีการจุติทั้งหมดสองระดับด้วยกันนะครับระดับแรกนะครับผมจะเป็นการจุติให้ monster ตัวนั้นเนี่ยเป็นระดับหนึ่งดาวนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีเขียนว่า Mythical หนึ่งดาวนะครับผมและระดับที่สองก็คือการจุติเป็นตัวของ Mythical สองดาวนั่นเองนะครับซึ่งวัตถุดิบในการใช้งานมาทำการจุตินั้นจะจะมีความแตกต่างกันไปแต่ละระดับของตัวละครนะครับการจุติขั้นที่หนึ่ง หนึ่งดาวนั้นจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับตีแรงขึ้นอีกครึ่งเท่าเลยนะครับผมและการจุติเป็นตัวระดับที่สองเนี่ยจะทำให้เรานั้นสามารถรีนิสัยช่องที่สองได้นะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะช่องแรกเนี่ยมันจะเปิดให้อัตโนมัติแต่ช่องที่สองเนี่ยเราจะต้องจุติขั้นสองก่อนนะครับซึ่งมันเป็นระบบที่เพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเรานั้นได้ค่อนข้างดี หากต้องการให้ตัวละครเรานั้นตีแรงขึ้นก็หานิสัยที่มันเพิ่ม damage มาหากต้องการให้ตัวละครตัวเรานั้นมีอัตราการ drop เพิ่มขึ้นก็ให้ใส่หาของ drop อะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ โดยวัตถุดิบในการที่จะนำตัวละครเหล่านี้มาทำการจุตินั้นนะฮะจะมีอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกเป็น Essence Machine นะครับเป็นส่วนแรกเลยที่เราควรจะโฟกัสเนื่องจากว่า Essence Machine เนี่ยจะต้องนำตัวละครที่มีระดับนั้นๆนะครับผมทำการย่อยให้กลายเป็นเศษของ Essence นะครับซึ่งเศษของ Essence เนี่ยจะเป็นวัตถุดิบในการนำไปอัพดาวให้กับตัวละครต่อไปนะครับผมซึ่งการทำขั้นแรกนะฮะจะต้องใช้ตัวของ Essence นะครับผมทั้งหมดสิบอันด้วยกันนะฮะอ่ะใช้ทั้งหมดสิบอันนะครับแล้วก็ต้องใช้ตัวละครที่เป็นตัวละครเหมือนกับตัวละครที่เราจะต้องอัพดาวด้วยนะครับผมเพื่อทำให้ดาวนั้นสูงขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูสักตัวหนึ่งเลยละกันนะฮะ อ่ะสำหรับอันนี้เนาะใช้ตัวละครที่มีระดับเท่ากันนะครับและ Essence สิบอันแปลว่าเราจะต้องหาตัวละครตั้งต้นหนึ่งตัวตัวละครเป็นวัตถุดิบอีกหนึ่งตัวและตัวละครที่นำไปย่อยเนี่ยอีกสองตัวนะครับเพื่อที่จะให้ได้ตัวละครระดับหนึ่งดาวจำนวนหนึ่งตัวนะฮะทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันเนาะ อ่ะจะขึ้นเป็น Mythical ขั้นหนึ่งแล้วนะครับได้พลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และการจุติครั้งที่สองนะครับจะต้อง เปิดประตูตรงนี้เข้ามานะครับต้องใช้ damage ห้าแสนถึงจะเปิดระบบตรงนี้ได้แล้วก็เงินอีกห้าร้อยล้านเนาะ จะใช้ตัวละครที่มีระดับหนึ่งดาวขึ้นไปแล้วนะครับเป็นตัวตั้งต้นและใช้ Essence ทั้งหมดห้าสิบอันนะครับ Essence ห้าสิบอันก็คือสิบตัวที่นำไปย่อยนะฮะและตัวที่เป็นระดับเดียวกันนะหรือตัวละครเหมือนกันเนี่ย อ่ะอีกสองตัวนะครับแต่ไม่ถึงกับว่าเอาตัวหนึ่งดาวสองตัวนะครับแต่ก็คือเอาตัวที่เป็นตัว ตัวเดียวกันนั่นแหละสองตัวนะครับมาเป็นวัตถุดิบแปลว่าเราต้องเก็บตรงเนี้ยทั้งหมดนะครับตั้งแต่อัพหนึ่งดาวมาจนถึง อัพสองดาวเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยประมาณ สิบเก้า ตัวนะฮะเกือบ ยี่สิบ ตัวเลยนะครับผม ในการทำตรงนี้เนาะแต่ก็ถือว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ตัวละครเก่งขึ้นค่อนข้างเยอะอย่างแน่นอนนะฮะ นอกจากนี้แล้วนะถ้าหากว่าใครเปิดตัวละคร mythic ยังไม่ได้นะครับตัวละครระดับสีทองนะฮะหรือว่าตัวสีฟ้าตัวสีขาวเองเนี่ยก็สามารถจุติได้เช่นกันนะครับถ้าหากว่าเราจะทำตัวละครเหล่านั้นเราก็เพียงแค่หาตัวละครสีทองนะครับผมมาย่อยเป็น essence นะฮะแล้วก็นำมาจุติได้เช่นกันนะครับเผื่อว่าใช้งานก่อนที่ตัว mythic จะมานะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่จุติสักทีนั้นตัวละครก็จะไม่เก่งเนาะมันจะตีไม่แรงนะครับผมเน้นทำตัวละครที่มันหาง่ายนะครับและใกล้เคียงกับระดับปัจจุบันของเราและไปเพิ่มเลเวลจุติเนี่ยมันจะทำให้ตีแรงกว่าเราเล่นตัวระดับ mythic ที่ไม่จุติด้วยซ้ำนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อแนะนำแล้วกันเนาะ